สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thungpui Channel นะคะ ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อยนะคะ วันนี้นะคะถุงปุ๋ยนะคะ ก็มาส่งคราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ คุณสุริยันนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้า วี ไอ พี นะคะ อยู่ที่จังหวัดยโสธรด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ สั่งได้ที่เพจ พี เจ การช่างนะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Thungpui Channel หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube Thungpui Channel ได้เช่นกันนะคะ รับรองนะคะ คุณภาพเทวดาราคามนุษย์โลกนะคะ แล้วก็ใช้ทนใช้ทาน ชั่วลูกชั่วหลานชั่วกันแล้วนะเธอ ถึงค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปส่งคราดเสี้ยวพระจันทร์กันนะคะ อันนี้จะเป็นตัว สามสิบหก แรงนะคะ น้ำหนัก สามสิบห้าจุดสองสองศูนย์ กิโลนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตัว ห้าสิบ แรงนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าสองศูนย์ กิโลนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนที่อยู่ส่งให้ลูกค้ากัน ตอนนี้นะคะ ถุงปุ๋ยก็ทำการส่งคราดนะคะ ให้กับคุณสุริยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะคะ ปลายทางยโสธรนะคะ ต้องกราบนะคะ ขอบคุณคุณสุริยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อุดหนุนคราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ แล้วก็ถุงปุ๋ยนะคะ ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ฝากนะคะ ติดตามนะคะ เพจ Thungpui Channel นะคะ ช่อง YouTube Thungpui Channel แล้วก็ถ้าใครนะคะ สนใจคราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ก็สามารถนะคะ กดเข้าไปติดตามที่ช่องที่เพจ พี เจ การช่างได้เลยค่ะ ขอโทษค่ะ พูดผิดนะคะ ไปค่ะ ถุงปุ๋ยลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องถุงปุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านกัน บาย วันนี้นะคะ เราไปส่งของให้ลูกค้ามานะคะ กำลังจะกลับบ้านแล้ว บาย กลับบ้านกัน บ๊ายบาย